เขานั้นมันวินเทจอายมันเกษตรกรเจ้าจังบอนสอนคนนอนเทียงนา
พื้นที่ผม30ไร่นะครับ ผมลงลูกพันธุ์ ลูกปลานิลกับปลาตะเพียนประมาณ50,000
50,000 ตัว
ใช่50,000ตัว ลงลูกพันธุ์50,000แล้วก็ลูกปลายี่สก5,000แล้วผมลงลูกพันธุ์ครั้งเดียวครับ ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่เดือนปี ก็จะ63
64 63
ลงทุนไปประมาณเท่าไหร่ลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
ลงทุนค่าลูกพันธุ์ ผมซื้อลูกพันธุ์ตัวเล็กอะเนาะอย่างตะเพียนเนี่ย25,000ก็ตัวละ10 ตังค์พูดง่ายๆ แล้วอย่างปลานิลก็โตมานิดนึงตัวละ50 ตังค์ส่วนยี่สกก็อยู่ที่บาทกว่าๆ
เดินห่างอายสิพาย่างไปเล่นทงนาไปน้ำอายอยู่บ่ เขานั้นมันเด็กเทพเจ้านั้นก็เลยบ่มองอายผู้อาบน้ำนองนอนนาเลี้ยงไก่บ่หัวเจ้าสิมักสิหักสิสั่งหรือว่าจังใดแต่อายถูกใจเจ้าเด้อ